จอดมึงเฮ็ดหยังจอดเด้
เออมีลอตเตอรี่ปะ
ว่ารถลี่
สองห้าห้าสอง สอง เออสองห้าหรือห้าสองก็ได้ นะเอาเอาสักตัวไหม
เอาเอาอย่างละใบเท่านั้นละนะติ๊ก
เอาเอาอย่างละใบ
เพราะว่าหกสิบปีได้ลูก
อ่าสลับกัน
บ่มันออก
แซยิดเหรอแม่
ฮะ
แซยิดใช่ไหมเนี่ย
พอเสียยิดดอก
แซยิดยายก้อย
สองห้าห้าสองอย่างละใบก็เป็นสองร้อยซื้อทำนั่นล่ะ
ใช่ยังก็บอกเลยได้แม่เด้อ
อย่างละใบ
ตันเธอก็ ไอ้ติ๊กมารับกูแต่แม่เท่านั้นล่ะ
นะ
มารับแม่แม่ติ๊ก
ไปโอ้ยโบรับดอกจองตั๋วเครื่องบินเลยขอจะไปถ่ายอยู่กองสลาก
ให้บักตีพาไปเด้อ
แม่ขอจะไปถ่ายอยู่สนามบินเลย
ตีพาแม่ไปให้ในเฝ้าบ้าน <laughs>
บอกว่าก่อนต้องให้มันอารักขาซุปเจ้าไปตั๋ว
เตี้ย
เออ
ไผสิเฝ้าเฮียนมันเขาจะมาเปิดเอาของ
ห้วยกระปิดไว้ตัวไผ่สิบ
โอ
ขโมยข้องว้า
ย
เดี๋ยวมั่วยัง
วขึ้น
บ่มีจักตัวไหม
บ่มีจักตัวบ่เป็นหยัง
โอ้แสดงว่าเป็นเลขดังแล้วเนี่ย
มันดักอยู่หันมีแต่ชุดห้าร้อยแม่ก็เลยบ่มีเงิน
ถึงบ่มีตัวนั้น
ห้าร้อยพุ่นเนาะ
เออเออ
เนาะตีเนาะมีได้ห้าสองสองห้า
อ๋อยายก้อย
ชุดมันมีห้าใบ
มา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 กินหมูทะกินหมูทะ
นะ บ่ฝัน
สามสี่เจ็ดว่ามีบ่
เลขยายก้อย
สุดหนักสุดหนัก
ไหน
ถามได้เป็นอย่างผู้หนึ่งบอกละสามสี่เจ็ด
ยิ้มเสย
สามสี่เจ็ดมีปะ
ยิ้มเสยยิ้มเสย
สามสี่เจ็ด
เอา
มีสี่แปด
เอานี่เอาไหมลูก ว่าเป็นหยังเด้ออันนี้มันไม่แซ่ตั้งสองชั่วโมง
กินเนื้อย่างน้ำกัน
เอาเลย
แม่แซ่ตั้งสองสามเที่ย
เอาเลยหนูบอยาง
นั่งนั่งเล่นนั่งเล่นกับพี่ติ๊กเนี่ย
เอาเลยแม่เอาผักอะไรอีกว่าผักบุ้งเปล่า เฮ้ยผักที่นี่นะ
บ่ผักบุ้งบ่ได้สอน
เอาแม่ถ้างั้นซ้ำนี่กันเด้อ
มาได้สะออนหรอ
ผักบุ้งไม่เอา
แม่แม่แม่บอกว่าแม่ไม่สะออนผักบุ้งแม่บอกสินะ เฮ้ยน้ำจิ้มแกเอาน่ะนะขวดอ่ะนะขวด
ต่อ เอาไปเอาถวยมาแม่นั่งไม่ซื่อๆสิ
เอานี่จานอยู่นี่กับ ช้อนกระเด็นกระเด็น
ติ มันฮ้อนบ่ติ๊กมันฮ้อนมันคือดำแท้คือดำเร็วแท้
โอ้ยมันร้อนเนาะ
เอาแม่มันใหม่บ่มันใหม่เนี่ยว่าทานมันแห้งโพดน่ะ
โอ้ยมันตายบ่วะนี่
มันร้อนตัวนี้แม่เห็นไหมเนี่ยมันไหม้แล้ว
เอามาทางว่าเนี่ยอ้อท่านออกบ่เปีย
มันเอาหนัง